สองคนเปื้อนบะปะดังไฟบะตั้งหม้อขิงคาจะใครไปบอกคุณที่เขาใส่เกลือใส่เรียบร้อยแล้วกินเปิดฝาหม้อนะฮะจะเป็นคนกำจงใส่นะบะเนี่ย
อ๋อ
สองคนกับ เพื่อนมันก็แน่นะเปิดฝาหม้อเขาก็กลัวกาบเวรมันจะโตยตัง เขาก็ตั้งสัจจานิดาก็อื่นจ๋า บาปไม่ได้คนจับเลยกรรมไม่ได้คนกินเนี่ยก็ลุงทางนั้นเลยนะหาก็กลัวละเปลี่ยนจ้งใส่จ้งใส่อ่ะ
อืม
เพื่อนมันก็พิษเอาพิษเอาสักกำเปิดพออึ้งปึงอ่างปังอย่าง ตาคือตุลุงตุลุงก็กินเอากินเอาลำว่ะ พอเมินนะตุลุงมรณภาพไป เพื่อนเขาก็ซื้อไปเป็นขี้เหล้าอย่าง เดือกลับมาค้อนอยู่ที่เราเดือตัวเดียวเพราะคุณเขาเสียหมดละแต่ก่อนคุณยังนัดเดทนี่
เลย
ญาติโยมทั้งหลายนี่มาเสียเพราะเขากล้าอึ่งนะกันเนี่ยฝ่ายญาติโยมทั้งหลายที่กินแมงมันเนี่ยนะให้ระมัดระวังเนอะเท่ามาเนี่ยมันต้องเดินอย่างเป็ดหลงต้มพอทำมันต้องแกว่งไปแกว่งมา กินในอย่างญาติโยมทั้งหลายเนี่ยคนเฮาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครูบาเจ้าวงไสจยะวงศาพัฒนาวัดพุทธบาทห้วยต้มว่าใดสูเขาเนี่ยอย่าไปกินสัตว์ใหญ่อย่าไปฆ่ามันเด้อ ถ้าสูเขาฆ่ามันมันจะไปฟ้องโยมบาล
อืม
ว่าสูเขาฆ่ามัน ไอ้คนที่กินก็เหมือนกันนะมันจะไปบอกคือบทว่าสูเขามีส่วนรู้ร่วมเหตุการณ์ฆ่ามัน และแฮมน้อยมันจะเอาโรคเอาภัยมาสู่เขาได้เป็น
อืม
แต่เราญาติโยมที่เขาเป็นโรคเป็นภัยกับทุกวันนะเพราะว่าเขากินสัตว์ล่อมันได้สั่งเวยด้วยน้ำหูน้ำตาด้วยความเจ็บปวดอ่ะ อย่างเขาแค้นใจนะครับก็แจ้งเขาก็ด่าเนาะแต่มันตายมาด้วยความเจ็บปวดมันก็สาบมันก็แจ้งกันนั่นประเดี๋ยวเนี่ยคนที่เป็นมะเร็งหนักหนึ่ง วันนั้นไปเตะที่วัดกองลมเวียงแหง วันที่เจ็ดก็จำได้ ท่านปลัดวีรยุทธ์ ธีระวังโสอายุสี่สิบห้าปีเป็นมะเร็งลำไส้ว่ะ เขาก็เลยถามตุลุงเนาะเจ้าคณะอำเภอตุลุงมันยังเป็นอย่างเป็นมะเร็งลำไส้อุ้ยพ่อแม่มันเล่าให้ฟังนะเมื่อก่อนมันเป็นละอ่อนนะมันชอบออกต้มมันเอาแซบไปซ่อนอีหัวกบแล้วมันมาบีบใส่หัวกบตอกตอกตอกแตกแตกหรือว่าแล้วมันให้แม่มันออกกินนี่ว่ะเออเป็นมะเร็งลำไส้ว่ะ เนี่ยใครที่จะทาญาติโยมทั้งหลายเนี่ย นะเป็นที่ดึงห่างที่กุงกาดึงไส้มันออกนะน่าระวังเป็นโมโหก้นปูดเนอะบอกรับเรื่องเนาะกินตาพ่องแผ่บุญแผ่กุศลมันพ่อง กรรมเวรมันจะตวยตันนะ และบัดเดียวนี่นะไผ่ที่ตายง่ายเป็นมะเร็งอาตมาภาพไปเทศตะคืนนี่บ้านร้องวัวแดงวัดม่วงเขียวเนาะอันนั้นก็เป็นมะเร็งหาหมอ เจ็ดสิบหกปี แล้ววันก่อนก็ไปเตะที่สัตว์กับแปลงว่าอันนั้นก็เป็นมะเร็งห้าสิบห้าปี เฮา คนเฮาบัดเดียวนี่ยังมาเป็นมะเร็งนักขนาดนั้นที่มันปิดหน้ากากอะไรนั่นนะอาจจะมีเชื้อมะเร็งกันนะเขาก็กลัวคนอื่นติดเหมือนกันเอาไปใส่มันจะราญาติโยมมาตึ้งกลัวเหรอกับบัดนี้นะโควิดนะฮะกลัวมะเร็งเบ้ถึงว่านี่นะแล้วก็คนเพิ่นบอกว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยที่ฉีดโควิดสามเข็มขึ้นไปเด้ออีว่า
อืม อืม
เฮาได้กินแหน่ได้ฉีดได้อีอสมนะครับมันเอาเอาเอาไปฉีดก่อนเปิดนะ โต๊ะโต๊ะต้องไปฉีดก่อนเข่านะอันเข่าบ่ไปนายว่าตู้เป็นเจ้าอาวาสนะตู้ไปเอออีพวกได้เราเอามากินแหน่คันดาวเลยได้สามเข็มมาก็กลัวคันดาวเลยนะก็เป็นมะเร็ง แต่ไม่มีก็อสม ก็จ๋า ฉีดกี่เข็มอ่ะ บัญชีโชคดีเนี่ยอันนี้นี่บัตเป็นเนี่ยนะไปบัญชีนี่นะ โอ้เฮาได้กินแรงขนาดไปเลยนะเฮาจังอีอสมอีพวกนั่นน่ะเฮเฮาไปขี่ฉีดว่ะเฮาว่าเฮาบ่ไปบ่ไปเนาะไปกับตู้เอ๋ยถ้าตู้ไปนะเจ้าบ้านของผมไปนายว่ะแล้วเฮาไปเฮาก็ลงเฟซอ่ะมันก็ต้วยกันมาเฮ้ยเป็นมะเร็งอีกเนาะแต่ว่าเราต้องดูแลสุขภาพดื่มน้ำมะนาวเนอะ
อืม อืม
คือว่าดื่มน้ำมะนาวนักๆเนี่ยมันแก้ และคนที่เสี่ยงเป็นมะเร็งคือฉีดโควิดนะคนที่บัตรฉีดคือคนโชคดีที่สุดเลย โอ้เขาขอยก็จากก็จากให้ร้อยสาวหน่อยจะหน่อย ญาติญาติโยมทั้งหลายนะแต่ว่าอาหารตามมาคือน้ำแข็ง
เออ
น้ำแข็งรอที่นะอันนั้นก็ตัวเน็ตเนอะ เป็นมะเร็งเพราะว่ามันก็จะก็จะมีสารฟอร์มาลีนนะก็ผสมคือมันแบบแข็งไวแล้วก็คือมันละลายจ้า
อืม
เอออันนี้ก่อนน้ำแข็งหลอดนะถ้าน้ำแข็งใหญ่ๆอยู่บ้านเราถ้ามันมีโรงงานที่รับประกันได้ของเป็นอย่างมันจะมีสารคลอรีนที่มันทำมาละลายในน้ำเนาะแล้วเรากินสองสารเข้าไปก็เป็นตัวที่มะเร็งเนอะดังนั้นกินตานักนักญาติโยมทั้งหลายกินน้ำมะนาวนักนักตื่นเช้ามาดื่มน้ำอุ่นเนอะ
อืม
เพื่อชีวิตเราเนี่ยมะเร็งมันป่วยอย่างหนึ่งคือคนอารมณ์ดี เออคนอารมณ์ดีคนมียิ้มแย้มแจ่มใสเปิ้นถึงว่าเรายิ้มเถอะหัวใจอย่าได้บึ้งยิ้มให้ซึ้งตรึงใจใบหน้าหวาน ยิ้มไปเถอะยิ้มสู้หมู่ภัยมารยิ้มนานๆเดี๋ยวจะพาไปสวนปรุงเนี่ย บางคนเป็นมะเร็งตับก็อีฮันเนาะเอออีนะว่าอีปี้ฮันเนาะบ้านเฮาเนี่ยอายุห้าสิบหกปีแก่เราไปปีนึงเลยเนี่ย นะก็มันเกิดศูนย์เก้าอ่ะ โอ้ มันนะ ขยันเนอะมันเป็นประธานสตรีกองทุนหมู่บ้าน ไอ้อย่างไอ้อย่างกองทุนเนี่ยมันเอาหมดมันเข้าหมดนี่มันได้สตางค์แล้วนะ เพราะมันอุ่นใจว่ามันเหมือนต้องได้ดอกจ่ายดอกเบี้ยแล้ว มันไปเทศบาลไปอย่างต้องมันเป็นวันๆเนี่ยมันนึกขี่รถฟีโน่ขึ้นล่องขึ้นล่องอ่ะ งานมันเยอะ แล้วเราไปถามลูกมันนะอีน้อย แม่ไปไหนลูกไปหอปลากันนะโอ้เจ้าเหยอีแม่จะอยู่ไปไหนไปประชุมอสมแหม เจ้าได้ไปได้แม่ไปไหนมันไปประชุมเทศบาลปุ่นเปิ้นจะแปลงอย่างกระพุ้เนี่ยก็ไปกองลุงกันละไปถึงวันนะมันได้บ่อยเวลาพักผ่อน แต่คนเฮาเนี่ยมันมีกรรมสุภาษิตเปิ้นว่าไดคนฮักเต้าผืนหนังคนจางเต้าผืนเสือ ไอ้หมู่ที่มันบ่ชอบมันของมันเล่าเอาฟัง ตุ๊ จะไปเชื่อมันเนี่ยที่มันไปนั่นไปนี่เนี่ยนะตู้ห่างกันผูกที่มันห้อยรถนะแฮนะตู้เราไปสวายไปแล้วสวะสวะแห่งปิงโกอย่างมันไปเล่นหลายว่ะแต่ว่าแต่นะตู้เอ้ยโอ้ยอีนะมันค่าขาขาดมันเข้าไปห้องกันละหมู่เขาได้นะมันได้เล่นจึงวันนะ เอออันกา
อืม
เอาเข้าเข้ามันคนเล่นหรอกมันก็อันขี้อันเกี่ยวอันโต๊ะของการเนี่ย
อืม
เอาเข้าเข้ามันก็เป็นแก๊สเป็นยางขึ้นมาเป็นกรดไหลย้อนว่าเป็นอย่างในร่างกายมันแข็งมันอย่างมันเป็นนอกก้อนที่มันอะไรทายเป็นกับกินน้ำกินน้ำน้อยกับเป็นมะเร็งติดตับหรู ไปรักษาคุณน่ะ สัตว์ปะตองคุณน่ะ เปิ้นก็ไปเข้าห้องเข้าอย่างนอกโอ้ โอ้เป็นดีอินดูมัน โต พอให้อีแม่ก็บอกอีแม่เจ็บต้องนะอีแม่เป็นอย่างก็หมูกินข้าวก็ไม่ได้ตัวมันยาก ว่าอีแม่ก็เป็นโรคกระเพาะกา อีแม่มาได้พักผ่อนดีลูกเดี๋ยวตู้จะไปส่งข้อเนอร์จะเอาได้ไปเกิดอีแม่ได้ไปตามเตียนเงอ พูดเตียนวัตถุที่เสื่อเงี้ยเนอะถ้าไปเป็นพยายามพยายามแล้วไปนี่นะไปเถอะเดี๋ยวฉันแปลง ถ้าอยากไปดูดวงก็ได้สามบาทก็แม่นพ่อแม่ก็เอาปิ๊กมันไก่ยางสามห้าคุณถ้าห้าสิบบาทแม่นถ้าร้อยบาทแม่นแม่นญาติโยมนั่นแหละเงินอย่าไปว่าสำคัญ ตุ๊กมาไม่ก่อนว่าเงินเนี่ยมีเงินทำมาหรอ ตกใส่หญ้าหญ้าก็ตายตกใส่ควายก็เป็นขี้ลาบตกใส่บาก็เป็นบุญเป็นกุศลตกใส่คนก็เป็นขี้เหล้าตกใส่ทุกเจ้าเราเจริญพรโยมเนี่ยขณะก็จากไปพวกเรายังนั่งรอเพราะเนี่ยญาติโยมทั้งหลายเนี่ย อาชีพของทุกเจ้าเนาะมือถือไม้ ไฟส่องหน้าขาเป็นเนตชาแต่แกะซองออกมาโอ้โหใช่เลยเนี่ย
ไปส่องหน้า
ญาติโยมทั้งหลายนะคนเฮามันอย่างนั้นเนาะทุกเจ้าทางนายก็ไปพัฒนาวัดวารามใจอย่างละ
อืม
ไปถึงไหนล่ะกี่ปีนะกัน เขาก็พอมันนะโอ้ยแม่อีแม่เด็ดตุ๊กแม่จะทำเหมือนเลยแม่ต้องระวังเด้ออีแม่ต้องได้ออกโรงพยาบาลแน่นอนแต่มันเป็นมะเร็งตับเขาบอกบอกขึ้นมัน หมอบอกว่าอาการเริ่มระยะที่สามที่สี่และร้ายแรงมาก หลังจากนั้นก็ปิดวัดได้สามสี่วันโปดเอ้า ผมเผ้าของมันนี่เหมือนคนแปดสิบปีมันสู้มันผอมนะคนเป็นพยาธินี่มันขึ้น สุดลงบวยลงมันถึงดูแล้วมันเหมือนหน้าผอม เขาเข้าไปเปิดห้องไปปุ๊บเขาก็ตกใจออกมาเนาะญาติโยมกินอย่างก่อมได้ เอาน้ำอย่างไปเพราะมันตับมันมาทำงานมันแบบอยากแล้วคนที่เป็นมะเร็งตับมันจะเหลืองมันจะซ่ามันจะฟ้องป่องเนาะกินน้ำนักก่อนได้มันจะต้องเจาะน้ำน้ำจะท่วมปอดมันจึงเหลืองออกหน้าออกตาหมดอ่ะโอ้โหปิดดีอีดูหมดอ่ะเอาห่างนะอีแม่ โอ้ยหน้าตาดูสดชื่นนะแม่เนอะแท้จริงนี่มันต้องเหี่ยวแห้งแล้วเรื่องสิ่งคนที่ตายพร้อมจะตายหรอก เออเข้าไปใกล้ก็แม่กำมือเลยเหรอ โอ้มืออุ่นนะแม่เนยแม่ปันน้ำปันนายแน่ธาตุไฟยังดีอยู่แม่เหยแท้จริงมือมันเย็นเย็น เอาที่หูแล้วเราสัมผัสได้แล้วมึงตายแน่คืนนี้ได้หมดรอดแน่เพราะมึงเล่นปิงโกได้ไหนเนาะเนี่ยผมรู้จักพี่ปิงโกน้อยไปเนาะ มัดไม้มัดมือมัดอินทาจาตาเทวาจาตาพรหมจาตา จาตานี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ก็น้องอินทาจาตาคือจาตาของพระอินทร์ พรหมจาตาจาตาของพระพรหมมหาพรหมจาตาคือว่าจาตาของมหาพรหมเพื่อลงมาเลยสว่างเตพุทธดาหกจันทร์พรหมโลกแห่งญาติโยมแห่งเจ็ดจันทร์เกิดลงมาขึ้นมาพิทักษ์รักษาคนป่วยคนศึกษาดังนั้นไปสืบชะตาดูเขาเนี่ยโอ้สุดยอด ดังมัดไม้มัดมือเรียบร้อยแล้วเป็นไดแม่ แม่ปริกรรมตัวตู้เนอแม่ว่าคาถานี้จิตใจแม่จะได้สบาย อาว่าตามโอโต โอโต อาโม อาโมสังโฆ สังโฆนะแม่ท่องนี้พุทโธธัมโมสังโฆมันเป็นพุทธคุณที่ปกปักรักษาแม่เนอะแม่ลองว่าคนเดียวเหรอ โอโต ดังๆธัมโม ปิงโกเจ๊ปิงโกแม่สังโฆค่ะแม่ปิงโกอย่างปิงโกว่าตายแล้วมาข้าเจ้าเมื่อคืนมาเนี่ยโยมละเอาโซ่ไปไว้ว่างเราตายเพราะปิงโกน่ะ เนี่ยเนี่ยมันหุ่มเล่น คนญาติโยมนั่นแหละเนี่ยถ้ามันฆ่าสัตว์ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ไม่อยากตายอย่างไก่อย่างเป็ดนะเนาะ ใครที่เคยบุกหัวสิงสารสัตว์เวลามันตายไปมันจะปวดหัวมันจะเจ็บหัวเนอะดังนั้นเราต้องไถ่ถอนมันแก้กรรมจริงเกิดจริงก็ได้อยู่แต่เขาก็สามารถไถ่ถอนได้โดยการทำบุญสุนทานดูพ่อดูแม่เอาเนี่ยอย่างเนี้ยลูกทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องมีแม่ต่อไปแล้วก็ถูกต้องเพื่อได้ดูแลแม่ต่อไป ก็มีไผ่เต้าพ่อเต้าแม่เอาละพ่อแม่เอาเป็นพระที่ไม่ได้บรรพชา เป็นเทวดาที่ไม่ได้อยู่บนสวรรค์เป็นพระอรหันต์ที่ไม่ได้บรรลุธรรม พ่อแม่แต่เป็นผู้นำที่ไม่ได้จบปริญญาแต่พ่อแม่เป็นเพียงแค่คนธรรมดาแต่สอนลูกให้เป็นคนดีได้ ญาติโยมหลายต้องเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีอย่างเจ้าสมรักคำสิงอ่ะออกข่าวอะไรไปไหนเนี่ยใครทำตัวมาสมรักคำสิงแล้วโดนออกข่าวแน่เลยเขาเป็นเมียเขาต้องเอาแล้วเขาต้องจะรักมาหรอ แล้วลูกมันน่ะเคยเดือนขึ้นมาอย่างไรพ่ออย่าไปทำอย่างนั้นไปนิสัยกินเลยอย่างนั้นนะลูกมันได้หาเงินเก่งน้องเบนนะหาเงินช่วยพ่อช่วยแม่มันตลอดแล้วประเด็นนี้ออกข่าวมาอู้ยากเดียวละไปที่อับอายขายขี้หน้า และอีนะก็แห้งอายุสิบเจ็ดปีไปแอวพระแอวบานมึงอยู่พ่อพ่อพ่อแม่มึงฮัน โอ้เป็นดีใครด่า แต่เราญาติโยมอายุสิบเจ็ดปีเล็กละลีไปเอวสวมบัตรอายุสามปีว่ะมึงนี่อย่างเป็นล่ำเดือมึงยังเต้นอยู่ที่บ้านฮะ เรื่องของให้แมวนะฮะก็เดี๋ยวลักเสร็จก่อนไปวัดดีกว่า พระเจ้าถึงจะอยู่หรอก เนี่ยญาติโยมนั่นแหละ เนี่ยห่างก็เป็นพ่อไม่ใช่ว่าเป็นได้ง่ายๆนะเป็นแม่จะได้เป็นได้ง่ายๆนะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะต้องรักลูกจะต้องเข้าใจจะต้องมีวิธีในการสั่งสอนอบรมสั่งสอนอย่างไร อยู่ในการฮักการแปลงกันอย่างไร เปิ้ลมีวิธีหรอกเปิ้ลมีธรรมาธิปไตยคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ต้องใจหลักธรรมาธิปไตยคือเข้าใจตัวตน เข้าใจคนเข้าใจงานนี่คือคนเป็นพ่อเป็นแม่ บุคคลที่เป็นตัวอย่างที่เข้าใจตนเข้าใจคนเข้าใจงานที่ดีที่สุดที่เรามาเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างคือครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี ครูบาเจ้าวิชัยขาวปีนะเปิ้นใจรักธรรมนี้เปิ้นเข้าใจตนเปิ้นเข้าใจคนเข้าใจงาน ครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิ้นสร้างถนนหนทางที่ดอยสุเทพเนี่ยถ้าบ่มีลูกศิษย์ของครูบาเจ้าวิชัยขาวปีเก่งคนมาช่วยนะยาก ที่จะแล้วแต่ว่าลึกๆเบื้องหลังเนี่ยครูบาเจ้าวิชัยขาวปีเก่งคนมาช่วยวันละหลายร้อยคน เพราะความสำเร็จได้แต่เปิ้นดีอยากเปิ้นบักโกรธไปเลย ครูบาเจ้าวิชัยครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิ้นอยากโกรธนะ ครั้งหนึ่งเปิ้นมีเรื่องแต่ว่าบ่มีไผช่วยเปิ้น เรื่องบางสิ่งมันก็เป็นเรื่องแต่เปิ้นถูกส่งตัวไปพิจารณาที่กรุงเทพ เปิ้นก็เลยกล่าวว่าตราบใดที่น้ำปิงบ่ไหลย้อนกลับ กูตึงบ่ปิกนพลีศรีนครวิเชียงใหม่ต่อไปตึงบ่มาย่ำเชียงใหม่ซ้ำด้วยความแค้นน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ครูบาไม่ใช่ข่าวปีเนี่ยเปิ้นบักโกรธไปเลยเปิ้นโดนยับซื้อถึงสามครั้ง ครั้งแรกคือหมายเรียกทหารที่มาจากหาว่าเปิ้นหนีทหารสองคือการไปลักตัดไม้ที่แม่ละมามาสร้างวัดหาว่าเปิ้นลักป่าป่าผาดงสามเปิ้นต้องการอินโดครูบาเจ้าศรีวิชัยถ้าเปิ้นบ่ซื้อครูบาเจ้าศรีวิชัยก็ได้ปิ๊กมาเปิ้นก็จำเป็นต้องบอกว่าไม่เป็นไร เรายินดีที่จะสละการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขานุ่งอย่างก็ได้ เปิ้นก็เลยนุ่งผ้าขาวตลอดชีวิตแต่เปิ้นบัดเกลียดบัดโกรธมีแต่พี่น้องกันเลียงปากกยอตาที่เปิ้นบอกว่าตู้เจ้านุ่งเหลืองห่มเหลืองเป็นหมู่สู่เขาตู้เจ้านุ่งขาวเป็นหมู่เฮา เขาก็เลยมาเครียดแค้นแบ่งแยกกันว่าเออนี่เขาก็จะนับถือมันไปตลอด ญาติโยมหลายพ่อแม่เขาก็เหมือนกันเปิ้นเข้าใจตนเปิ้นฝึกเปิ้นอบรมเปิ้นความลำบากมาอย่างไรเปิ้นห่างความทุกข์ยากอย่างไรเปิ้นก็เลยรู้ว่าเขาจะเบิ่งลูกตุ้มไปอย่างนั้นเปิ้นก็เลยไปสอนลูกคือลูกว่าพ่ออย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยลูกห้ามเรียนไปเนอะลูกเนอะมันห้ามมาเรียนศึกษาไปเนอะพ่อแม่จะหาเงินหาทองลูกพอลูกได้เข้าใจแล้วลูกก็ไปหางานมาเลี้ยงดูแลพ่อแม่นั่นคือเพื่อนบันไดขั้นฐานของชีวิตคนเราเข้าใจตนเข้าใจคนเข้าใจงาน เนี่ยญาติโยมบางคนที่มีงานอย่างว่าอย่างงานทำไปหน้าที่ของไปของมันไปงานมันแต่ละอย่างมันจะบ่เหมือนกัน บางคนมีหน้าที่งานอย่างเข้าหุ้หมา บางคนก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไปบางคนก็ปลูกต้นไม้ต้นหญ้าบางคนก็พด บ้านฮะเนาะการขันลบสิบสี่ฮะนะ หลังบ้านต้าหลังตุ้ยเสือนะ ก็ต้องแม่นการขันลบทางนั้น แล้วมีวันหนึ่งอีน้องคนหนึ่งมาโทรศัพท์มา ฮัลโหล ท่านอาจารย์อยู่วัดไหมคะอยู่โยมไม่ได้เหรอ เอาหนูจะเข้าไปถวายเพลค่ะ โยมอยู่ไหนการกนกสิบสี่เนี่ยค่ะเราสักครู่หนึ่งนะคะ ได้โยมอาตมาภาพจะรอนะรีบมานะเดี๋ยวมีธุระ เดี๋ยวรถเก๋งมาละ จอดในวัด ที่ประตูต้มเอาออกเออมันนุ่งกระโปรงสั้นไปสั้นบออีตัวเนี้ย มันให้จะขายแว่นตาท็อปเจริญกัน แล้วก็เสื้อผ้าอย่างมันอย่างเงี้ยอย่างเอาอีนี่มันจะมีปะตอมอ่ะ แล้วมันนี่นะมันคล้ายๆแบบเป็นเยี่ยมันอาเอียแล้วมันเอาเทศไทยมาห้อยเหมือนแอร์โฮสเตสนะกัน โอ้แล้วก็มาญาติโยมเขาก็ยื่นตาต่างก่อนนะโยม พี่โทรหาหลวงพ่อเมื่อกี้จะไปใช่แล้วค่ะ โยมมีอะไรเหรอเอาคนนี้จะถวายเพลให้ลูกค่ะทำบุญครบสองปีค่ะโยมขึ้นไปบนหอฉันนะเดี๋ยวมาภาคตามไปนะค่ะ ขึ้นไปนั่งรอเอาเอาอาหารไก่ต้มน้ำปลาใส่ถาดวางข้างนะกระเป๋าอีกแกนหนึ่งแล้วมานั่งลุ่มเอาอย่างก่อนแล้วขึ้นสภาพเราก็นั่งลุ่มนั่งพับเพียบมาได้เพราะกระโปรงมันสั้น มันก็ต้องนั่งคุกเข่าเนาะแล้วก็เอาผ้ามาโบกอีนี่อี แล้วก็มาครับก็นั่งให้กับญาติโยมแล้วแล้วมันนั่งลุ่มนะแค่มันก้มเอาถาดยกมาโอดแล้วพออย่างดอยนางแก้วมาดอยอินทนนท์ว่ะโอ้ญาติโยมเปิดสมรักมันอดบ่ไหวอะกะเนี่ยมันห่างกันนะกะญาติโยมทั้งหลายเนี่ย นะมามาโยมยกมาแล้วจะฮื้อเฮายะใดอ่ะฮื้อเฮาแก่นี่เราพามาห้ามเอง มันก็ไปเนี่ยว่ะก็แยกกันเนาะเอาที่น้ำหอมที่มันใส่นะมันให้อย่าคว่ำใส่มันอีนี่นะมันมาเรียกอาโคโลนี่หอมหอมบอด ซาปะกรูดซาไปอย่างว่าเปิ้ลก็หนามันซื้อกับหนาซื้อเบอร์แล้วกัน ญาติโยมหลานมายกมาเอาไม่ใช่หนูทำบุญค่ะ ไม่ใช่โยมทำบุญแล้วใครอ่ะลูกหนูเองค่ะนั้นลูกไปไหนในกระเป๋าเลยค่ะเราสักครู่นะคะพอมันเปิดกระเป๋าไป หมอแบนออกมาเป็นหมาว่ะ ลูกโยมนะค่ะชื่ออย่างชิชิมารุค่ะไอ้ว่ะอ๋อพ่อได้เป็นญี่ปุ่นไกลเนาะ มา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 อุ้มหมาออกมานะพวกโบสีชมพูไอ้ล่ะแล้วใส่แพมเพิร์สเดี๋ยวนะฮะมาฮือฝนมันตกมาฮือฟ้ามันห้องได้อย่างไร ใส่แพมเพิร์สใส่ผ้าใส่เสื้อใส่เตียวอย่าไม่ได้หนาวเนาะ มามามาโยมมามาเอาเดี๋ยวนะคะลูกลูกแม่ลูกแม่ประเคนให้หลวงพ่อนี่หรอ ก็เฮาก็ได้แต่มันยังปะอุ้มมาก็ได้แล้วก็มันยังปะประเคนเฮานะมันเอาตีนมานะแตะทาว่า แล้วก็เฮาก่อผ้ามาฮับแล้วว่าเป็นหมาแม่อะ มามาโยมมาโยมมาอาลูกประเคนประเคนนะนะอย่าดื้อนะอาสาธุลูกสาธุอีกละ เออไอ้หญิงออกเนี่ยเกิดยังเราตรงนี้รับเกิดนะฮักแตะฮักว่ามาเอาชื่อมาเอาสอบมาแล้วเอวังวันโตนีลาอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุภาวะมังคละอันประเสริฐเอกบัดนี้หมายมีเจ้ามุราสถาอันมีนามกรชื่อว่าชิชิมเรอ ได้ตกแต่งพร้อมน้อมมายังไก่ต้มน้ำปลาพร้อมโดยน้ำจิ้มสามรสซีฟู้ดแถมตักหากให้มากินมาทานเลยโอ้น้ำจิ้มมาซีฟู้ดเหรอเนอะ พอเรียบร้อยแล้วท่านอาจารย์หนูจะกลับแล้วนะคะเออมันก้มกราบแล้วเนาะ ทำก็แต่งทำอย่างอื่นนะเป็นการสนใจมันก็ต้องมีลีลาหน่อยกันเดี๋ยวมันว่าเอากัน แล้วหลังจากได้เรียบร้อยแล้วมาขอลูกมาใส่ในกระเป๋าอาจารย์เราก็จะอาจารย์นะครับจะกลับแล้วนะครับอาจารย์อะไรลูกอย่าลืมนะคะฉันไก่ต้มน้ำปลานี่นะคะไม่อร่อยนะทำไมล่ะโยมอุ้ยมันเป็นอาหารโปรดของชิชิมารุกะมันชอบมากก็ว่าอีวอกกินอาหารหมาอาหารโปรดมันทำไมมาย้ำวะเราก็เลยไปจิ้มบ่ละล้ำเนี่ยนะเออเปิดหมามันน่าเปิดเปิดหมามันตุ้ยอุปงเลยนะมันกินไก่ต้มน้ำปลานี่หรอก เขาก็เลยโจทย์เดี๋ยวก็ขามันนะกัน เนี่ยญาติโยมทั้งหลายเนี่ยคนเราในการงานไปการงานมันน่าอยู่มีความสุขสบายเอาละเดี๋ยวมันจะเดินมาไปตามพ่อจ๋านะนะ เรามาแล้วว่าเจ็ดโมงอ่ะ จะที่เอาว่าถ้ามาฟังมาเนอร์อีกเขาจะไปเต้นที่อื่นแต่เรามาที่นี่รอบสองเอง ญาติโยมทั้งหลายเนาะวันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจในประเด็นนี้อุตส่าห์พูดพอดีเนาะ ในค่ำของคืนนี้พ่อแม่พี่น้องเราได้มากินมาทานเสกซ้อมยอมยศและขอขอพระคุณญาติราศีบารมีนี่ไปยังดวงวิญญาณของคุณพ่อเลิกพ่อดวงพ่อดวงแก้วหลวงปู่พ่ออยู่ที่ไหนก็ตามดวงวิญญาณของพ่อมารับลูกข่าวสารต่างๆเด้อ ขอ ดวงวิญญาณพ่อ เจ้า พ่อ ดวงแก้วนี้ ขอคือดวงวิญญาณพ่อเจ้า จงได้มา บุญกุศล แล้วดวงวิญญาณขึ้นสู่สวง สาว ที่จานฟ้าวิมานพรหมและเด อาตมาภาพได้สาธกยกแสดงพระธรรมเทศนาพอสังเขปแก่กาลโอกาสเวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ